สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่นะครับผมการบินอยู่บนท้องฟ้านะครับถือเป็นความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาตินะครับผมและเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วครับที่มนุษย์หาวิธีที่จะบินให้ได้นะครับจนกระทั่งถึงในปีคศ 1483 นะครับผม จิตรกรและนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับผมได้ริเริ่มการทดลองการบินเป็นครั้งแรกครับโดยการใช้ปีกนกขนาดใหญ่ครับที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาติดเข้ากับแขนและล่อนลงมาจากที่สูงครับ ซึ่งการทดลองครั้งนี้นะครับเขาก็ให้ลูกศิษย์ของเขาเป็นคนทดลองครับผม ซึ่งหลังจากการทดลองเสร็จแล้วนะครับผมผู้ที่ทำการบินครับได้ตกลงมาจนแขนขาหักนะครับผมนี่ก็เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นครับที่มนุษย์อยากจะบินได้เหมือนนกขึ้นมานะครับผมต่อมานะครับในปีคศ 1903 นะครับสองพี่น้องตระกูลไลท์ได้สร้างเครื่องบินลำแรกของโลกขึ้นมาได้สำเร็จนะครับผมสองพี่น้องตระกูลไลท์นะครับวิลเบอร์ไลท์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน คศ 1867 ที่เมืองมิลวิลลี่นะครับผมรัฐอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกาครับและออวิลไลท์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม คศ 1871 ที่เมืองเดลตันนะครับรัฐโอไฮโอประเทศสหรัฐอเมริกาอีกเช่นเคยครับผม บิดาของพวกเขานะครับเป็นนักบวชนะครับชื่อมิลตันไลท์นะครับผมส่วนมารดาชื่อซูซานไลท์นะครับหลังจากพวกเขาเรียนจบแล้วนะครับวิลเบอร์ไลท์นะครับผมได้เปิดโรงพิมพ์และร้านซ่อมจักรยานขึ้นที่เมืองเดลตันรัฐโอไฮโอนะครับผม และออวิลเรียนจบก็ได้มาทำงานที่ร้านซ่อมจักรยานของวิลเบอร์นะครับผมทั้งสองมีความใฝ่ฝันที่จะบินอยู่ตลอดเวลานะครับผมต่อมามีข่าวการทดลองเครื่องร่อนในเยอรมันของ ลิเลียนทาวน์นะครับผมแต่การบินครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะครับทำให้ลิเลียนทาวน์ต้องเสียชีวิตนะครับแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองก็ยังมีความสนใจเรื่องการบินต่อไปครับผมทั้งสองได้เขียนจดหมายไปยังสถาบันสมิธโซเนียลครับเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับการบินก่อนที่ทั้งสองจะตัดสินใจสร้างเครื่องบินขึ้นมาเขาได้ร่วมมือกับนักประดิษฐ์จักรยานที่มีปีกขนาดใหญ่ครับผมรวมถึงเครื่องยนต์เพื่อทดสอบการบินครั้งแรกนะครับผมจากการศึกษาเรื่องการบินมาพอสมควรครับผมและในปีคศ 1900 นะครับผมทั้งสองจึงตัดสินใจสร้างเครื่องบินลำแรกขึ้นนะครับผม โดยเครื่องบินของเขามีลักษณะคล้ายกับเครื่องร่อนทำด้วยโครงเหล็กครับส่วนปีกทำด้วยผ้าและใช้เครื่องยนต์ขนาด 12 แรงม้าครับทั้งสองได้นำเครื่องบินทดสอบบินเป็นระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นครับ อีกทั้งเครื่องบินที่พวกเขาทำขึ้นมานะครับยังไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ดีพอนะครับผมต่อมาทั้งสองจึงเดินทางกลับไปที่เมืองเดลตันอีกครั้งครับเพื่อจะสร้างเครื่องบินลำที่2ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิมครับและมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปครับเมื่อสำเร็จพวกเขาก็ได้นำเครื่องบินไปทดสอบอีกเช่นเคยครับแต่ก็มีข้อบกพร่องอีกหลายอย่างครับคือเครื่องบินมีขนาดใหญ่เกินไปครับทำให้มีน้ำหนักมากไม่สามารถที่จะบินขึ้นได้ครับผมทั้งสองพยายามปรับปรุงข้อบกพร่องทั้งหลายที่มีอยู่เขาสร้างเครื่องบินอีกลำขึ้นมาอีกหลายๆลำเลยนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ จนกระทั่งเขารู้สึกเริ่มท้อแท้ครับแต่ก็ยังทำงานค้นคว้าต่อไป ในปีคศ 1902 ครับผม ทั้งสองครับได้สร้างอุโมงค์ลมขึ้นมาตามความแนะนำของออกสตาร์ซานุกนะครับผม ซึ่งเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับความกดอากาศ ทั้งสองได้นำการทดลองภายในอุโมงค์ลมมาปรับปรุงเครื่องบินของพวกเขานะครับผม และเพิ่มหางเสียเข้าทางด้านหน้าครับและด้านหลังครับผมของตัวเครื่อง เพื่อควบคุมทิศทางการบินนะครับผม ปีกของเครื่องบินเป็นปีกแบบ 2 ชั้นครับ มีขนาด 32 ฟุตครับ สามารถขยับขึ้นลงได้เขานำเครื่องบินลำที่ 3 ทดลองขึ้นบินที่คิมเดฟวีฮิล ทั้งสองได้ทดลองบินอยู่นานถึง 39 วัน และทดลองบินกว่า 1,000 ครั้งนะครับผม ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างดีนะครับ ในการควบคุมทิศทางของเครื่องบิน และระยะเวลาที่บินอยู่บนอากาศครับ แต่ทั้งสองได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีน้ำหนักเบาขึ้น เพื่อให้บินอยู่ในอากาศได้นานขึ้นและสูงขึ้นนะครับผม ทั้งสองจึงได้ติดต่อบริษัทผลิตเครื่องยนต์ที่มีขนาด 8 แรงม้าครับผม และมีน้ำหนักประมาณ 160 ปอนด์แต่ไม่มีบริษัทใดสนใจเลยนะครับผม ทั้งสองจึงลงมือประดิษฐ์เครื่องยนต์ขึ้นมาด้วยตัวเองเสียเลยครับผม เครื่องยนต์ที่ทั้งสองทำขึ้นมามีขนาด 12-16 แรงม้า มีน้ำหนักประมาณ 170 ปอนด์ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน คศ 1903 ทั้งสองได้นำเครื่องบินที่มีขนาดตัวยาวกว่า 21 ฟุต สูงกว่า 10 ฟุต และส่วนปีกมีความยาวกว่า 40 ฟุตนะครับผม น้ำหนักรวมกันประมาณ 605 ปอนด์ แต่ก็ต้องประสบปัญหาเพราะสภาพอากาศไม่ดีทำให้ทั้งสองมีความคิดว่าเครื่องบินเขาต้องมีล้อเพื่อที่จะบินได้โดยไม่ต้องอาศัยลมฟ้าอากาศนะครับผม นอกจากนี้นะครับทั้งสองยังได้สร้างทางวิ่งขึ้นของเครื่องบินหรือรันเวย์นะครับผมความยาวประมาณ 600 เมตรครับผมและทำการบินในวันที่ 28 พฤศจิกายน คศ 1903 แม้ว่าจะมีล้อแต่ก็ยังต้องใช้คนผลักอยู่ดีนะครับผม ดังนั้นเครื่องบินทั้งสองจึงต้องปรับปรุงอีกครั้ง โดยครั้งนี้เครื่องบินพวกเขามีล้อของรถบรรทุกนะครับที่เชื่อมต่อด้วยโซ่เข้ากับฟันเฟืองของเครื่องยนต์ครับทำให้สามารถวิ่งเองได้โดยไม่ต้องอาศัยแรงลมหรือคนผลักนะครับผม เขาได้ทดลองขึ้นบินอีกครั้งนะครับในวันที่ 14 ธันวาคมของปีเดียวกันครับที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาครับโดยมีวิลเบอร์เป็นคนขับเครื่องบินแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับทั้งสองจึงทำการทดลองขึ้นบินอีกครั้งในวันที่ 17 ธันวาคม คศ 1903 โดยครั้งนี้นะครับมีออวินเป็นผู้ขับนะครับผมซึ่งครั้งนี้ประสบความสำเร็จไปด้วยดีครับเครื่องบินสามารถบินอยู่ได้ในอากาศถึง 15 วินาทีนะครับและบินไปได้ไกลถึง 200 ฟุตครับผมสูงจากพื้นดินประมาณ 850 ฟุตนะครับผมเขาได้พัฒนาเครื่องบินจนสามารถบินได้ถึงแค่ 19 วินาทีและไกลถึง 852 ฟุต ความเร็วในการบินถึง 31 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ ทั้งสองได้นำเครื่องบินไปจดสิทธิบัตรและได้พัฒนาเครื่องบินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ในปีคศ 1908 ทั้งสองได้สร้างเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำเร็จ โดยเครื่องบินลำนี้มีความยาว 28 ฟุตนะครับผม ความยาวปีก 40 ฟุต และหนัก 322 ปอนด์ ใช้เครื่องยนต์ขนาด 20 แรงม้าครับ สามารถบินได้เร็ว 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีที่นั่งสำหรับผู้โดยสารอีกหนึ่งที่ครับผม นับว่ากิจการการบินมีความเจริญก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผม ในปีเดียวกันนี้วิลเบอร์ได้ทดลองบินข้ามทวีปไปยังฝรั่งเศสได้สำเร็จอีกด้วยครับ และในปีคศ 1909 ออร์วิลได้บินเครื่องบินข้ามช่องแคบอังกฤษได้สำเร็จอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของพวกเขาทั้งสองคนนะครับ สำหรับสองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ